สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณนุกในช่องครูนุ๊กสอนเลขอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนุ๊กจะมาแนะนำวิธีการสมัครใช้เว็บไซต์ Canva เพื่อการศึกษานะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นครูหรือนักเรียนก็สามารถสมัครใช้ Canva เพื่อการศึกษาหรือว่า Canva for Education ได้นะคะ ซึ่งจะทำให้การสร้างการทำงานต่างๆ การสื่อสารต่างๆในห้องเรียนและนอกห้องเรียนได้ง่ายขึ้นนะคะ และเป็นการสมัครที่ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับครูและนักเรียนนะคะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีการสมัครนะคะ ครูนุ๊กฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องครูนุ๊กสอนเลขด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้คุณครูหรือนักเรียนทุกท่านนะคะ พิมพ์คำว่า Canva เลยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปในเว็บไซต์ตัวนี้ มันจะมีข้อความตรงนี้นะคะ คำว่าการศึกษา เรากดเข้าไปเลย เมื่อกดเรียบร้อยแล้วก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะคะ อันดับต่อไปให้เรากดคำว่าสมัครใช้งานเลยนะคะ เมื่อกดคำว่าสมัครใช้งานแล้ว หลังจากนั้นเขาก็ยินดีต้อนรับสู่ Canva เพื่อการศึกษานะคะ สามารถสมัครใช้ด้วยอีเมลหรือสมัครด้วย Google ก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูนุ๊กจะสมัครใช้งานด้วยอีเมลนะคะ เราก็ใส่ชื่อของเราลงไปได้เลยหลังจากเราใส่อีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อเรียบร้อยแล้ว ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขาก็บอกว่าโอเค เราส่งรหัสให้คุณแล้ว โดยเขาจะส่งไปทางอีเมลที่เราได้กรอกไปเมื่อกี้นะคะ ภายในเวลา สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าอีเมลที่เราได้ใส่ไว้เมื่อกี้นะคะตอนนี้รหัสผ่านก็มาแล้วนะคะ เป็นเลขนี้เลย สองหกสองแปดเก้าเก้า นะคะ ถ้าเรากดเข้ามาดูตรงนี้มันก็จะมีรหัสให้เรานะคะ เราก็นำตัวนี้ไปกรอกเลย หลังจากนั้นกดคำว่าเสร็จแล้วนะคะ ปลดล็อกแพ็กเกจการศึกษาของเราได้ฟรีสำหรับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ สิบสอง หรือว่าถึงมัธยมได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะคะ เราก็กดคำว่ารับการยืนยันตอนนี้ แล้วเราก็ใส่ชื่อตามด้วยนามสกุลนะคะ แล้วก็เมลเขาใส่ให้เราเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ใส่ชื่อโรงเรียนของเรานะคะ เมื่อใส่ชื่อโรงเรียนเสร็จแล้วให้ใส่เว็บไซต์โรงเรียนนะคะ ครูนุกก็จะไป Copy เว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ Facebook นะคะ เมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าดำเนินการต่อ หลังจากนั้นให้เราอัปโหลดเอกสาร ที่ยืนยันตัวตนของเรานะคะ อาจจะเป็นโรงเรียนออกให้ซึ่งมีชื่อนามสกุลของคุณ ชื่อโรงเรียน สถานะว่าเป็นครู วันที่ภายในปีการศึกษาปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นของครุสภาออกให้ก็ได้นะคะ ก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ของคุณนุกก็จะเป็นบัตรที่ครุสภาได้ออกให้นะคะ หลังจากนั้นเราก็กดคำว่าส่งเลยนะคะ เมื่อกดส่งเรียบร้อยก็จะมีหน้านี้ให้เราโปรดช่วยเราตอบคำถาม สาม ข้อ คำถามที่หนึ่ง คุณสอนเกรดอะไร ก็คือปอะไรชั้นอะไรเนี่ยแหละค่ะ ใส่ไปให้หมดได้เลยนะคะ เราสอนปไหนบ้าง หรือว่ามไหนบ้าง เราก็เลือกใส่ลงไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นคำถามที่สอง คุณจะใช้ Canva เพื่อวิชาอะไรนะคะ ก็เป็นวิชาที่เราสอนเนี่ยแหละค่ะ ของคุณนุกก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ หรือถ้าคุณครูคนอื่นมีวิชามากมาย หรือว่าสอนมากกว่าหนึ่งวิชา เราก็สามารถเลือกมากกว่าหนึ่งวิชาได้นะคะ หลังจากนั้นคุณต้องการใช้ Canva เพื่อการศึกษาเพื่ออะไรบ้าง ให้คุณครูหรือนักเรียนพิมพ์สิ่งที่เราต้องการใช้ Canva เพื่ออะไรลงไปเลยนะคะ แล้วเมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วให้เรากดคำว่าส่งนะคะ แล้วก็กดคำว่าดำเนินการต่อ ตอนนี้เราก็สามารถสมัคร Canva เพื่อการศึกษาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราสามารถไปตั้งค่าอื่นๆของบัญชีของเราได้นะคะ โดยไปตรงฟันเฟืองด้านบนนะคะ จะมีคำว่าการตั้งค่าบัญชีนะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นก็จะมีการตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ อีเมล คุณต้องการใช้ Canva เพื่ออะไร อันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะคะ เราเป็นครูเราก็กดครู ถ้าเราเป็นนักเรียนเราก็กดนักเรียนนะคะ ภาษาของเราเขาก็จะใส่ให้เราเรียบร้อยว่าเป็นภาษาไทย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณนุกจะพาไปดูว่าการสร้างงานออกแบบสามารถสร้างอะไรได้บ้างนะคะ เราก็มากดตรงคำว่าสร้างงานออกแบบ มีทั้งโปสเตอร์ โลโก้ งานนำเสนอ เรื่องราวบนอินสตาแกรม เรื่องราวของคุณ แม้กระทั่งอิน อินโฟกราฟิกก็ได้นะคะ แล้วก็บัตร มีเยอะมากเลยนะคะ ทั้งนามบัตร ทั้งบัตรเชิญ ใบสมัครงาน ปกหนังสือ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถออกแบบได้เลย เดี๋ยวคุณนุกจะทดลองกดเข้าไปตรงคำว่างานนำเสนอดูนะคะ ก็จะมีตัวอย่างให้เราเลือกสามารถนำมาใช้ เป็นงานนำเสนอของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอันอื่นบ้าง โลโก้ ตัวนี้ก็มีโลโก้ให้เราได้ออกแบบนะคะ สมมุติว่าตัวนี้เราก็สามารถเปลี่ยนข้อความต่างๆได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นอีกนะคะ ต่อไปโปสเตอร์ โปสเตอร์ก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ เมื่อเรากดแล้วมันจะสามารถเปลี่ยนข้อความที่เราต้องการได้เลย มีให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมาย คุณครูสามารถไปเลือกดูได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ครูนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ครูนุกสอนเลขด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ